ก็ทักทายกันตอนเย็นนะครับสำหรับ เอฟ ซี ช่องสูตรลับนำโชคทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สองของงวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะครับผมก็เป็นบนชนแล้วมานะครับ ยังเดินดีต่อเนื่องสำหรับบนชนแล้วมานะครับ ชนที่ แปดเก้าศูนย์ งวดล่าสุดก็มาที่ ศูนย์ศูนย์ นะครับ ศูนย์ x x ศูนย์ ก็มาที่ตัวนี้เลยเบิ้ลศูนย์ศูนย์เลยนะครับ อ่า x ศูนย์ นะครับ ใครจับตัวนี้ผมผมไปเน้นแปดนะครับรอบที่แล้วนะครับสำหรับบน มาที่ ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ สูตรนี้นะครับ สูตรสแบงนี่เข้าติดต่อกัน สอง งวด สาม งวดติดนะครับสำหรับ สาม ตัวเลยนะครับ ก็ งวดนี้เข้าไปที่ เจ็ดศูนย์ ศูนย์ นะครับนี่ สาม ตัวนะครับ ก่อนหน้านั้นก็ เจ็ดเจ็ดเก้า เจ็ดกับเจ็ดมาดีนะ ก่อนหน้านั้น สองศูนย์เก้า ก็มานะครับ สาม ตัว สองศูนย์เก้า เจ็ดเจ็ดเก้า แล้วก็มา เจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ นี่ ตรงนี้ก็มานะครับ ชนศูนย์นะก็ จับตาหลักร้อยรอบที่แล้วนะ ผมไปเน้นที่แปดนะครับ มันมาเจ็ดนะเพราะว่า วันนั้นมันมันมีสูตรหลักร้อยสูตรเก่ามันชนที่หนึ่งผมคิดว่าหนึ่งไม่น่าจะมา ก็น่าจะมองไปที่เจ็ดกับแปดก็มาที่ เลขเจ็ดนะ ผมไปเน้นแปดซึ่งสูตรมันได้แปด เออ มาเลขเจ็ดนะครับ หลายคน จับตามองเจ็ดศูนย์ไม่มานะครับ มาศูนย์ศูนย์ เอาเจ็ดไปอยู่หลักร้อยแทนนะครับนี่แปดก็ไปอยู่นี่ นี่ นะ ก็ตามนี้ เนี่ย แปดหกอะไรเนี่ยก็มาอยู่นี่หมดนะครับ นะหมุนครั้งที่สี่อ่ะทีนี้มาดูสูตรนี้นะครับก็คือ สูตรสิทธิ์ที่สเลเตสเลเตนะครับ รอบที่แล้วเข้าที่ เลขศูนย์สิบหน่วยนะครับ ก็เข้าหลักหน่วยนะครับ หลักร้อยไม่มานะครับ อ่ะรอบนี้สเลเตได้อะไรครับสเลเตห้าบวกสามนะครับ หน่วยครั้งที่สี่นะห้าหกเจ็ดแปด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด แปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม สี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกนะครับเจ็ดตัวนะครับแปดหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สามหก มาดูสูตรนี้นะครับ ก็คือสูตรสแบงสูตรที่เดินดีสามตัวสามงวดติดนะครับ รอบนี้จะมาอีกหรือเปล่านะครับสำหรับ สูตรสแบงนะครับ นะสูตรนี้ ครั้งที่แล้วให้ผมผมให้เลือกหลักร้อยจากตรงนี้แหละจากสูตรนี้ก็คือมันมาครบสามตัวบนนะครับห้าตัวนะแต่ครบสามตัวบนสามงวดติดเนี่ยเออเดี๋ยวเราไปจับอะไรนะผมก็จับในนี้อยู่นะ ผมไปจับแปดแปดเก้านะครับแล้วก็แปดแปดหกนะ พอมาที่เจ็ดศูนย์ศูนย์เบิ้ล คิดว่าเบิ้ลรอบที่แล้วไม่เบิ้ลก็หามมันเบิ้ลหลังเลย <laughs> รอบนี้ล่ะ รอบนี้สูตรสแบงจะมาครบสามตัวอีกหรือเปล่านะครับก็คือใช้หลักแสนบวกด้วยเก้าคงที่นะครับสูตรสแบง ห้าบวกเก้า สิบสี่นะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่มีศูนย์นะครับรอบนี้ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด วิจะมาครบไหมเนี่ยตัวเลขมัน ถ้ามันมีศูนย์มันมีสิทธิ์ครบแต่ก็ไม่แน่นะ เจ็ด เจ็ด เก้ายังมาแล้วนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับก็คือ อ่า มารอบที่แล้วดับสอง ดับสอง สิบหน่วยบนเอาอยู่นะครับหลังจากที่หลุดไปสองงวดก็คือดับดับเก้าทั้งสองงวดก็ไม่ดับ รอบที่แล้วดับสอง รอบนี้ดับสิบหน่วยเลขอะไร รอบนี้ดับสิบหน่วย ตกเลขสองเหมือนเดิมนะครับตกเลขสองเหมือนเดิมเนาะ ก็มาดูจากสูตรนี้สองสูตรนะครับชนแล้วมานะครับรอบนี้ ได้ตัวชนไปที่สี่ สี่มีไหมสี่ ห้าล่ะ หก เจ็ด แปด หก สี่ตัว รอบนี้ค่อนข้างที่จะยากกว่ารอบที่แล้วอีกนะ รอบที่แล้วชนสามนะครับแปด เก้า ศูนย์ ตรงนี้ รอบนี้ชนกันที่ นะครับก็จะเป็น สี่ หก เจ็ด แปดแล้วไม่มีตัวไหนติดดับด้วยดิ <laughs> เออ สี่ หก เจ็ด แปด บนสำหรับรอบนี้นะครับสิบหน่วยก็จะเป็น x สี่ x หก x เจ็ด x แปด สี่ x หก x เจ็ด x แปด x เนาะจะมา x ไหนก็ต้องลุ้นกันนะครับรอบที่แล้วสามรอบนี้ฟาดไปสี่ตัวโอ้โห สี่ตัวยากเลยนะครับก็ต้อง สูตรนี้มาดีนะ สูตรที่พาเป๋มันเป็นสูตรที่เรานำมาเทียบชนนี่แหละ นะครับ อ่ะหลักร้อยก็อยู่ที่ตรงนี้แหละสี่ ห้า หก เจ็ด แปดไม่รู้จะเป็นตัวไหนนะครับต้องเอาหลักร้อยมาเทียบนะผมได้ดับหลักร้อยอะไรก็มาเทียบกับ ตรงนี้นะครับถ้าติดดับก็โอเคนะครับ ดับร้อย ถ้าตรงนี้ติดดับอย่างรอบที่แล้วมันมีอะไรติดดับบ้างผมตัดออกเก้าติดดับ ดับเอาอยู่รอบที่แล้วหกติดดับ วันนั้นเก้าติดดับมันจะเหลือศูนย์ หนึ่ง แปด เจ็ดเนี่ย ก็สี่ตัวนี้ รอบนี้ถ้ามีตัวไหนติดดับ นะหลักร้อยนะก็มองในนี้ไว้ก่อนเผื่อมาสามตัวอีก เด็กเลียงหรือเปล่าหรือจะเบิ้ลอีกนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับสำหรับ สิบหน่วยบนรอบนี้นะ ก็สี่หก เจ็ดแปดไม่ผิดนะ อ่า สี่ตัวชนกันสี่ตัวเลย <laughs> สี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับไม่มีติดดับเพราะดับสองสิบหน่วยนะ แล้วก็ลำไปพิจารณาดูก็แล้วกันนะครับสำหรับ สูตรสูตรนี้นะครับผมนะส่วน สูตรอื่นที่จะตามมามีอะไรบ้าง สูตรก่อนหน้านี้ผมลงล่างนะล่างชนมาล่างนี่ก็มาดีนะครับหลักหน่วยล่างก็มานะ หลักหน่วยบนนี่หลุดรอบที่แล้ว หลักสิบบนก็หลุด หลักหน่วยมาปะมา ถ้าชุดเต็มน่าจะมามั้ย จำไม่ได้ รอบที่แล้วล่างนี้ ล่างนี้มาดีจับไปอยู่แต่ไม่ได้เน้นให้นะครับสำหรับ ห้าศูนย์เนาะก็ เออ ประมาณนี้รอบที่แล้วเนี่ยสิบมันหลุด สิบบนสูตรนี้จากที่เดิน มารอบก่อนรอบนี้หลุดหกเจ็ดแปดเก้าถ้าเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็ศูนย์ ก็ได้อยู่นะ เนี่ยดูตัวจับรอบที่แล้วผมเบิ้ล มันไม่เบิ้ลมันเบิ้ลศูนย์ศูนย์ <laughs> เออ สามองไว้แล้วนะว่าน่าจะเบิ้ลนะครับก็ เบิ้ลตัวที่ไม่คาดนะครับ ฝากไว้หน่อย สำหรับสูตรนี้นะครับบนชนแล้วมา จับตามองสแบงนะครับจะมาครบสามตัวบนอีกหรือเปล่านะครับ ห้าตัวนี้จะมาครบอีกไหมนะครับ ถ้าครบรอบนี้ไม่น่าจะมีศูนย์ <laughs> เออ โอเคนะครับ ลุ้น กันงวดนี้ สี่ตัวนี้นะครับผมสำหรับสิบหน่วย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ